อย่ากินแรงนะอย่ากินแรง อยู่นี่ก็เป็นเด็กดีนะครับ ไม่รอครับเอานี้ต้องไปถ่ายครับ
โอเค โอ้เย็น
เดี๋ยวมา
โอ้นางหันแล้ว
ใครจะไป ครับผม
ไม่อยาก
นาโกย่า สนามบินนาโกย่า โอ้ครับเจอ สี่ตัว เฮ้ย นี่มันโอ้โห ก็มีพวกคุณเลยดึงอ่ะ ไม่มีใครเขาดึงเลย ครับผม
ไม่ยอม
เข้าไปตามในเฟซพี่ฝูเขานะ เดี๋ยวจะมีเกม
มีเกมให้กินข้าวเหรอ
เฮ้ยทันไหมอ่ะ บินแล้วไปห้ามฝนให้ด้วยนะ
ตามไปปักตะไคร้
ดูแล้วฝนตกทุกวัน
ไปนั่งรอแล้ว
การ
หน้าไม่เล็ก